เมื่อตอนนี้นะครับหนึ่งอยู่ที่บางพลีนะครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อตอนนี้ สี่ทุ่มสี่สิบสอง นี่นะครับ ใช่ไหม บางพลีใช่ไหมน่าจะใช่แหละ และเรารองานกลับแถวบางกะปิ พยายามภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ ให้งานกลับไปแถวบางกะปิหรือว่าไปใกล้ๆแถวนั้นก็ได้บางนาลาซานอะไรก็ได้ที่มันจะขยับเข้าไปได้ง่ายๆสิ่งที่คิด นี่นะมันต้องไปแถวนี้นะ ขึ้นไปแถวบางกะปิหน่อยนะ ขึ้นไปแถวนี้แถวนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้นะความเป็นจริง เนี่ยแหละ เมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน ไปเรื่อยๆค่ำคืนวันสงกรานต์ ไม่รู้คืนนี้จะไปจบที่ไหน รอดูต่อไปแล้วกันนะครับ